Một gặp cầm lên, lên. Mãn chưa. cầm chưa. lên. chưa. Mãn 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 chưa. ลูกเปน็นยังไงอีกเอานมลูกกินอักสอนพัฒนาการไปไกลแล้วนะคะอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอักสอนอยู่เมืองไทยอากาศดีนะคะตอนเย็นแคร